5 4 3 2อาการป่วยเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคค่ะดีขึ้นแล้วค่ะเสียงกลับมาแล้ว
ฉันต้องดูแลตัวเองยังไงบ้าง
เอ่อ
นานนานไหมกว่ามันจะกลับมา
จริงๆมันก็ต้องพักค่ะแต่ว่ามันต้องพักแต่ว่าก็อืม อืม <laughs> ไม่ได้พักแต่ว่าค่อยๆดีขึ้นแล้วค่ะ
แต่ไม่ได้พัก
เรียกว่าความฮอตเป็นเหตุ
เสียงมัน
ฮะ
ความฮอตเป็นเหตุ
ความฮอตเป็นเหตุ
งานทุกวัน
อากาศเหรอ
อากาศด้วยฝุ่นด้วย
อากาศด้วยฝุ่นด้วยใช่ค่ะ
คือมันค่อยๆกลับมาเองเหรอครับ
ใช่มันค่อยๆกลับมา
เออวันที่แบบว่าเสียงเริ่มมาเรารู้สึกแบบว่าโอ้บ้า
โล่งไหมดีใจไหม
โล่ง ก็ดีใจแต่ว่ามันก็ยังเจ็บนิดหน่อยแต่ว่าก็โอเคค่ะก็
ค่ะ เออ
มีเสียงหรือไม่มีเสียงเราก็ทำงานได้
เออ <laughs> ก
so
ลายเป็นว่าสาว
it's okay
strong เลยช่วงที่ผ่านมาคือเหมือนเราจะไม่มีเสียงแต่ก็ยังถ่ายละคร
ค่ะก็ มันเป็นแค่แบบจุดเล็กๆที่แบบเราแบบสามารถแบบ overcome ได้
ถ้าคนจะบอกว่ามันคือสปิริตของเราเลย
โอเค
ซึ่งเราก็เป็นคนที่สปิริตแรงกล้า
พร้อม
แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้มีความคิดอยากจะแบบ
เอออ่ะ
cancel งานยกเลิกงานก่อนเลยใช่ไหมคะ
เอาจริงๆมันเกิดขึ้นข้ามคืนค่ะ like มันไม่ได้แบบมันไม่ได้แบบแบบค่อยๆเป็นค่อยๆหายแต่มันอยู่ดีๆตื่นมา ก็เลยไม่กล้าบอกใครว่าแบบI have no voice อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปที่กองแล้วทุกคนก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราทำได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแก้ปัญหายังไงตอนที่แบบไม่มีเสียง
เออ
ก็เบ่งเท่าที่จะทำได้ค่ะ
เออ
อย่างนี้ต้องไปพากย์เสียงย้อนหลังนะครับ
<laughs> ก็น่าจะ ควรจะนะ
อ่าก็คือต้องเพราะว่า
น่าจะนะ please do
เสียงจริงมันน่าจะไม่
ไม่ไม่พูดเล่นละครแบบนี้แบบน่าจะไม่มีใครฟังรู้เรื่อง
อ่า
เอออ่ะพี่ยาขาถามถึงเรื่องที่ณเดชน์ให้สัมภาษณ์หลายคน
เดี๋ยวคิวเพิ่ม
แล้ว
ตกอกตกใจ
พี่แม่พูดว่าอะไรอ่ะ
พี่เบย์บอกว่างานแต่ง
ว่าเลื่อนแต่งไม่มีกำหนด
แต่ไม่มีกำหนด
เลื่อนยังไม่มีกำหนด
ไม่มีกำหนด
ก็เรายังไม่ก็ยังไม่มี
แต่เหมือนคนอะ หมายถึงว่าคนอะตีความไปว่าเลื่อนอย่างไม่มีกำหนดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคนก็ตีความไปอีก
คำว่าไม่มีกำหนดแปลว่าอะไรอ่ะ
ยังไม่ได้กำหนด
ก็ยังไม่ได้
ยังไม่
แบบเลื่อน
ระบุ
ได้กำหนด
ไปยาวเรื่อยๆเลยไม่มีเลย
วัน เลื่อน
no plan ไป
อ๋อ
เลย
get no plan yet ใช่
Yeah
เออใช่
ก็จริงๆก็ประมาณนั้นอันโอเคพี่แบร์พูด
เออ
แต่สาเหตุที่เลื่อน
ถูกค่ะ ว่าโอ้โหทำงานเยอะขนาดนั้นพี่แบร์มีทั้งหนังละคร
ละครเวที
ละครเวที นี่ก็คืออาทิตย์ละ20 วันแล้วนะคะ
ทำเอาเออทำเอาหลายคนตกใจ
อ่าฮะ
เหมือนคนตีความไปว่าเอ้ย
ปิด
เรามีปัญหากันหรือเปล่า
มันมีปัญหาอะไร
ใจคอไม่ดีแล้ว
อ๋อ
อย่างงี้ไง
ใจคอไม่ดีแล้วบางคน
จริงๆอยากจะ support แต่เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกวันที่ <coughs> นักแสดงจะข้ามไปทำละครเวทีแล้วมันไม่ง่ายเลยมันเป็นแบบ new แบบพื้นที่ใหม่ที่เขาไม่เคย explore
อืม
แล้ว ควรจะต้องทำให้มันเต็มที่ไปเลย
ค่ะ
ค่ะว่าไม่ได้แบบไม่ได้รีบอะไรกันขนาดนั้น
ญาติรู้สึกไงคนมองว่าแบบมีปัญหากันหรือเปล่าคู่นี้
อืม ไม่
ไม่มีอะไร
ไม่ได้ต้องตกใจกันขนาดนั้นค่ะ
แต่มีคนตกใจเยอะ
แสดงว่า
แต่ละคนช็อกเยอะนะ
ลูกมีคนตกใจ
หลายๆคนเป็น
หรอ
เยอะ
ห่วงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะย่า
เดี๋ยวต้องกลับไปฟังแล้วพี่แบร์พูดว่าอะไรเนี่ย
เออรู้สึกไงหลายคนช็อกกับคำพูดของแบร์วันนั้น
โอเค แต่เขาพูดถูกค่ะ
อ่า
เขาไม่ได้พูดผิดค่ะก็ยังไม่มีวันจริงๆยังไม่ได้ plan ด้วยซ้ำค่ะ
จริงๆได้คุยเรื่องกำหนดเรื่องอะไรกันไหมย่าเพราะว่าแบบ
ไม่เลยไม่ like no pressure เลยค่ะตอนนี้แบบอย่าแบบโฟกัสอย่างเดียวของพวกเราตอนนี้แบบย่าชิลค่ะตอนนี้ย่ามีแค่ละครเรื่องเดียวแต่ว่าพี่แบร์เขาทำเยอะมากซึ่งเขาไม่เคยต้องทำอะไรแบบนี้มาก่อน อือฮึแล้วด้วยประสบการณ์เนี่ยรู้ว่าการที่แบบ เรารับ character เยอะรับชิ้นงานเยอะ
อ่า
มันไม่สามารถโฟกัสอย่างอื่นได้แน่นอนค่ะเพราะว่ากลับมาถึงบ้าน4
แยกแยะ
ทุ่มตื่นมาตอนเช้าแล้วก็ต้องเป็นคนอื่นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย <coughs> ไม่อยากกดดันค่ะอืม
เอออยากให้ยัก
หลายคนจะห่วงความรู้สึกย่าเพราะว่าแบบในฐานะผู้หญิงเราก็รู้สึกว่าอาจจะพร้อมแล้วเนี่ย
หลายๆคน
โอ้ no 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 ไม่ได้รีบไม่ได้รีบไม่ได้รีบแบบไม่ต้องพรุ่งนี้แบบปีหน้าปีถัดไปไม่ได้รีบเลยค่ะ
แต่ว่าก็ยังมีอยู่
อืม
คะ
มี plan อยู่ในหัวว่าจะ
ก็ยังมี plan อยู่ใน
ว่าแต่งแน่ๆแต่ว่า
ใช่ไหมฮะว่าแต่งแน่ๆเนอะ
แต่ยังไม่มี plan อะไรเลยค่ะแต่ไม่มีวันด้วย
เออพูดเลยว่าแต่งแน่ค่ะ
แต่งแน่ค่ะแต่เมื่อไหร่ไม่รู้
อ่ะยังมียังแต่งเออ
ค่ะ
<laughs> ทุกคนจะได้สบายใจตรงนี้ไงลูก
เออพูดเสนอละกัน
<laughs>
เออ
เออ
อ่าก็ถ้าได้วันเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาบอกเลยค่ะ
เออ
เออ
หลายคนก็หวานเพราะว่ารูปหน้าจอโทรศัพท์พี่แบร์ก็เป็นรูปพี่ย่าล่าสุดที่มีแฟนคลับแคปไว้
อ๋อ สวยไหม
มันไม่ชัดอะมันเบอร์
สวย
อ๋อโอเคโอเค
พี่บอส เห็นไหมว่าเป็นรูปอะไรเป็นรูป
แต่
<laughs> ถ้ายังไม่เปลี่ยนนะรูปที่อิตาลีค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าก็ยัง
เอาไป
ยัง happy
ก็ยัง
happy
ดี
happy ทุกอย่างยังดีอยู่
happy ค่ะ support support แบบ100%
เออ
วันเกิดที่ผ่านมาด้วยเป็นยังไงพี่แบร์
โอเคนะคะก็จริงๆวันเกิดญาติถ่ายละครค่ะแต่ว่าวันก่อนหน้าก็จัดงานเล็กๆเล็กๆ lunch เป็น lunch ด้วยค่ะเพราะว่าทุกคนไม่มีใครว่างตอนเย็นทุกคนไปทำงานกันต่อ
อืม
ถูกใจของขวัญที่พี่แบร์ให้ไหม
โอเคเป็นที่ทำความสะอาด
อ๋อ
เออเรียกว่าชอบ
แล้ว
เป็นอะไรที่เราอยากได้อยู่
เลย
<laughs> อยากได้ใช่ค่ะ
แล้วใช่ไหมคะ
ใช่อยาก
หรือเขามีนัยยะไหมคะ ฝึกเป็น
อยากให้มาเป็น
ฝึกเป็นแม่บ้าน
เป็นแม่บ้าน
หรือเปล่า
เขามีนัยยะ
เขาบอกว่าเห็นเราชอบทำความสะอาดบ้านเองเขาพูด
ขอให้เราซ้อมหรือเปล่าให้เราซ้อม
ใช่ไหมลูก
ใช่ไหมย่า
ย่า confirm ว่าย่าชอบหรือไม่ชอบ
ได้
อ่า
ทำได้แต่ว่าชอบความสะดวกค่ะ
เออพร้อมเป็นแม่บ้านไหมคะ
ทำได้แต่ว่าชอบความสะดวก
ทำได้ พร้อมแต่ว่า
ได้ ลองใช้หรือยังของที่พี่แบร์ให้มา
ยังค่ะ เอาจริงๆแบบยังไม่ได้กลับบ้านแบบที่แบบเปิดจริงจัง
อ่า
ยังไม่ได้ unbox
แต่ว่าอยากได้เองค่ะ เพราะว่าทุกๆปีทุกคนจะซื้อแบบบางอย่างเราไม่ได้ต้องการ
ไม่ได้
ใช
อะไร
ใช้
้
ก็บอกเลยว่าอยากได้อะไร
แล้วถูกใจเลยอันนี้
โอเคค่ะ
ส่งรุ่นเลย
เออ
ให้เลย
เออเลิศ
ไม่ต้องรอเซอร์ไพรส์หรอ
โอเคนะขอบคุณค่
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
นี่ยาย insert นิดนึงลูก
มี